ต้องไลฟ์เพราะว่า ทำชั่วโมง ต้องการชั่วโมง ขอหน่อยนะคะ <laughs> ขอให้ดูหน่อย เมื่อวานเมื่อคืนนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เอฟ ซี เจ็ดพันกว่าชั่วโมงตั้งเจ็ดพันกว่าคะแนน เจ็ดพันกว่าคน ต่อด้วยกาแฟ ขนมปังนะคะ โหดมากเลยแมวเหมียวเนี่ย แลบลิ้นแผลบๆแลบลิ้นแผลบๆนะคะ หนูแลบลิ้นแผลบๆนะคุณแม่ขา แลบลิ้นแผลบๆเนยสดค่ะ ขอครึ่งชั่วโมงพอนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยที่สุด ถ้าไปต้องซื้อร้านนี้อร่อย มื้อเช้านะคะ ไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเพิ่งทานเนี่ยค่ะ ไปทำธุระ วันนี้ไม่เสี่ยงนะคะ เพราะไม่ได้ฝัน มันคอยลุ้นดูว่ามันเลขอะไรมันจะออก คาดว่าข้างบนมีเจ็ดนะเห็นว่า เห็นกูรูบอกข้างบนจะมีเจ็ด ถ้าวิ่งก็วิ่งเจ็ด แต่ว่าไม่ได้วิ่งค่ะ เพราะเอิญ ไม่ใช่ไม่คิดจะเล่นหรอก เพราะเอิญมันมีปัญหาเรื่อง เว็บที่สมัครไปอ่ะ เราเปลี่ยนระบบเรื่อยเลยไง ขี้เกียจแก้ แก้กว่าจะเสร็จก็เป็นชั่วโมงก็เลย หยุดเล่นไปก่อน คอยดูคนอื่นเขาก่อน ดูลาดราวไปก่อน อร่อยค่ะ ในสุด แต่อะไรถ้ามันมากไปมันก็จะไม่อร่อยนะคะ ถ้าอันเดียวนะอร่อย อันที่สองจะไม่อร่อยนะ พอแล้วค่ะ พอ ขอแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่มีคนเข้ามาชมคุยด้วยก็ไม่เป็นไร เราเข้าใจกันนะคะ เมื่อคืนขอบคุณมากเลยค่ะ เจ็ดพันห้า เมื่อคืนขอบคุณ เอฟ ซี เจ็ดพันห้านะคะ รักล้นสวงพี่ ถึงนานไปสักปี ไม่มีสิ่งรักมาลอย มีรักแค่ลมลม ชวนให้น้องคนใจตาย น้องตายที่ขอตายตาม ที่จะคอยส่งใจฝัน ถึงน้องทุกวันไม่คลาดคลา เพลงนั้นวันใหม่เถิดนา เห็นไหมล่ะ รับประทานแล้วก็หล่นไปเห็นไหม อืม ให้มันหล่นน่ะ ให้มันหล่น เป็นเด็กอะไรไม่รู้ บ๊ายบาย